โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมจะทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับน่าเล่นและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและ add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลย โอเคมาแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ add-on ปรสิตในเกม Minecraft นั่นเองนะครับซึ่งพอเราลง add-on เสร็จก็จะเพิ่มอาวุธมาให้นะครับผมนี่ก็จะเป็นอาวุธตามนี้เลยส่วนชุดก็มีนะครับมีชุดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวอาวุธกันก่อนละกันก็จะมีอยู่4ชนิดนะครับซึ่งอาวุธนี่มันก็จะหน้าตาแปลกๆสักหน่อยนะสำหรับอาวุธเนี่ยนะครับมันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเหมือนเป็นอาวุธแบบยุคอนาคตอะไรเงี้ยคล้ายๆนะครับก็อันแรกก็จะเป็น plasma cutter นะครับวิธีการใช้ก็กดยิงไปเลยนะครับถ้าเรายิงเปล่าๆนะครับมันก็จะไม่เห็นกระสุนแบบนี้นะครับเราต้องยิงใส่ monster นะครับผมนี่มันถึงจะได้รับ damage นะครับซึ่งเป็นปืนที่โคตรแรงนะครับผม <laughs> แล้วก็ปืนที่2ก็จะคล้ายๆลูกซองนะครับเดี๋ยวลองยิงดู ก็โอ้มันเป็นปืนกลนี่หว่านึกว่าลูกซองมันดูดิมันถือเหมือนลูกซองมากเลยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืนกล ต่อมาครับก็จะเป็นปืนอันนี้คล้ายๆปืนอะไรสักอย่าง มาลองใช้ดูปึ๊บ อุ้ยทีเดียวตายเลยอันนี้ปืนนี้แรงปืนนี้แรงแต่ว่า cooldown นานนะเหมือนจะเป็นปืนแบบปืนที่แรงที่สุดแล้วมั้งน่าจะใช่นะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น flamethrower นะครับคือปืนไฟนั่นเองนะครับโอเค ปึ๊บ ยิงแล้วติดไฟอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเฮ้ยมีกระสุนให้ด้วยเหรอมีก็เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคอย่างน้อยก็มีกระสุนตอนยิงออกไปให้เราดูนะครับ <laughs> สำหรับชุดก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับที่มันแถมมาให้นะก็จะได้รับเอฟเฟกต์อันนี้ด้วยนะครับคือ regen เลือดกับ heal เลือดตลอดเวลานะครับผมก็ ถือว่าเป็นชุดที่โคตรดีนะครับนี่เหมือนแบบ heal เรื่อยๆนะครับโดนอะไรตีก็ไม่ตายอะไรเงี้ยโอเคแล้วมาถึงไฮไลท์ของ add-on นี้แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นไอเทมไข่ spawn นั่นเองหรือว่าปรสิตนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีปรสิตอะไรที่น่ากลัวบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยครับปึ๊บ อุ้ยโห ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ก็มันก็ดูน่ากลัวนะเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะสำหรับปรสิตตัวแรกนี่ปรสิตตัวแรกนะโคตรใหญ่ <laughs> ตัวโคตรใหญ่ครับแล้วก็ damage น่าจะแรงด้วยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับโอเคตัวต่อมาจะเป็นตัวอะไรปึ๊บ มีว้าว มันตัวใหญ่ทุกตัวเลยวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง มันเหมือนมันปิดหน้าตาของมันอยู่มันยังไงไม่รู้นะครับผม อุ้ย อุ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะอันนี้น่ากลัวนะครับเมื่อกี้ผมไปตีมันเล่นๆก็มันก็ตอนนี้ก็อ้าปาก <laughs> ตอนนี้อ้าปากใส่ผมแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ตามนี้เลยนะครับสำหรับปรสิตตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันตัวที่3ปึ๊บ เอาไปไหนวะ เอาหายไปไหนวะอ๋อนี่ไง อันนี้เป็นปรสิตอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ดูแบบอันเล็กๆใช่ไหมเหมือนเป็นปรสิตที่แบบอยู่นิ่งๆอ่ะนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นหุย เฮ้ยเป็นคล้ายๆปรสิตเหมือนแบบว่า ปรสิตคนน่ะจากคนน่ะนะครับแต่ว่ามันเป็นโหดูน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยโอเคตัวต่อมาครับ ปึ๊บ อ๋ออันนี้ หน้าตานี่กับผี <laughs> ปรสิตหรือผีนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคนนะครับคล้ายๆผีอ่ะปรสิตผีละกันผมเรียก <laughs> โอเคตัวต่อมาก็โอ้อันนี้ยิ่งหนัก <laughs> หนักกว่าเดิมอีก <laughs> อันนี้ผีจริงๆเลยปรสิตผีนะครับ <laughs> ตามนี้แล้วก็ตัวต่อมาโอเคอ๋อโอเคอันนี้ก็จะเป็นปรสิตที่มันนั่งอยู่นิ่งๆถ้าเราไปตีมัน มีเอฟเฟกต์อะไรกระจายออกด้วยนะครับเนี่ยเหมือนเอฟเฟกต์เลือดกระจายออกประมาณเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรอยู่เหมือน ทำอะไรช่างมันเถอะตัวต่อมาถึงไหนแล้วนะตัวไหนวะอ๋อโอเคตัวนี้ครับปึ๊บ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆไอ้ตัวที่ ตัวไหนวะไอ้ตัวแรกเมื่อกี้ หายไปไหนแล้ว นี่ตัวนี้ครับนี่คล้ายๆกันนะครับนะมันคล้ายๆกันเลยโอเคตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้โอ้ ปรสิต โอเคก็ดูน่ากลัวอยู่มาเดี๋ยวเรามาดูตัวเซตต่อไปกันนะครับมาถึงเซตที่2นะครับผมตัวแรกก็จะเป็นอุ้ยอันนี้ปรสิตเหรอ เหมือนเป็นคนใส่ชุดกันพวก สารจากปรสิตอะไรพวกเนี้ยใช่ปะแต่ว่ามันถือ เขาเรียกอะไรพลั่วเหรอไม่ใช่พลั่วนะมันขุดดินเขาเรียก ที่เกี่ยวอะไรสักอย่างเลย ภาษาอังกฤษก็คือ HOE โฮนั่นแหละ <laughs> อ่ะ ตัวต่อไปก็โอเคผมว่าปรสิตแล้วล่ะครับสองตัวนี้มันปรสิตแล้วมันแปลกๆแล้วดูดิมีหางมาด้วย ต่อไปปึ๊บ อุ้ยอันนี้ปรสิตแบบยังไม่โตมันมีแค่หัวเนี่ย อันนี้ปรสิตมีแต่หัวนะครับ ตามนี้เลยมันเดินได้แล้วก็ตัวต่อมาปึ๊บอุ้ย ปรสิตอะไรเนี่ยปลากระเบนไง ปรสิตปลากระเบนครับ <laughs> ตั้งชื่อสมั่วซั่วเลยกูนี่มาตัวต่อไปครับผมปึ๊บโอ้ โหอ๋อตัวเดิมนี่หว่าอ๋อมันเป็นตัวเดิมครับแต่ว่าเป็นร่างที่เราแบบตอนไปตีมันนะครับ เอาง่ายๆนะถ้าเล่น add-on เนี้ยถ้าไปเจอตัวเนี้ยอย่าไปตีมันนะครับถ้ามันนอนหลับอยู่อย่าเพิ่งไปตีมันเดินผ่านไปเลย <laughs> แนะนำ ตัวต่อไปครับผมปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ดูเท่จังวะ เอ๊ะโคตรเท่เลย โคตรเท่นะครับ มาตัวต่อมา อันนี้ มันบอกไม่ถูกว่ะ บอกไม่ถูกนะครับ มีอะไรตรงกลางแล้วเป็นมันมี Repulsor อีกอะ <laughs> เป็นไอรอนแมนอีกอะโอเค ตัวต่อมาครับผมมา ปึ๊บ โอ้ ปรสิตมีแต่ตีนมีแต่มือ โอ้ และตัวสุดท้ายครับ โอ้ปรสิต ครึ่งล่างท่อนล่าง <laughs> ส่วนบนไม่มีนะครับ ตามนี้นะฮะสำหรับเซตที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูเซตที่ 3 กันเลย เซตต่อมานะครับผมก็จะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ปรสิตของ add-on นี้นะครับผมมาตัวแรกก็จะเป็น โอ้เหมือนเป็น ปรสิตแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ จากอันแรกที่เรารีวิวไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ที่ 2 ก็ว้าว อันนี้เหมือนเป็นเสาอะไรสักอย่างผมเคยเห็นอยู่นะ เคยเห็นพวกยูทูบเบอร์เล่น Minecraft 100 วันปรสิตอยู่นะครับโอเค แล้วอันต่อมาอุ้ย เหมือนผีเลยอ่ะเนี้ยผีชัดๆเลยเนี่ย ไม่ใช่ปรสิตแล้วอันนี้มันผีชัดๆเลยเนี่ยดูดิตาแดงด้วย โอ้ น่ากลัว ตัวที่สี่ปึ๊บ โอ้อันนี้ตัวสูงนะครับ โอเค อันนี้เป็นปรสิตตัวสูง อ่ะ ตัวต่อไปปึ๊บ อุ้ย <laughs> ปรสิตเล็กนิดเดียวเลย อันนี้เหมือนจะเป็นส่วนเท้านะครับผมส่วนเท้าของปรสิต นี่เนี่ยเป็นส่วนเท้าเนี่ยเนี่ยนะครับมีแต่ตีน มาแต่ตีนนะครับ <laughs> โอเค ตัวต่อไปปึ๊บโอ้ อันนี้น่าจะโหดน่าดูนะเนี่ยปรสิตตัวเนี้ย เฮ้ยมันดูแบบดุดีนะครับ ดูดิดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์ดปรสิต Danger ตัวต่อมาครับปึ๊บ อ้าวอันนี้ไม่ใช่ตัวครับ แต่ว่ามันเป็นตู้เหมือนให้แลกของได้ มันแลกอะไรได้บ้างอ่ะโทรศัพท์กูค้าง โอเค อ๋อ มันสามารถแลกของแบบ magazine กับชุดได้นะครับผม อ๋อ ดีดีนะ ดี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 อ๋อ แลกปืนได้ด้วย โอเค แลกปืนได้นะครับผม โอเค ใกล้จะหมดแล้วปึ๊บ โอ้ อันนี้ปรสิต ปรสิตตัว นะครับผม <laughs> เป็นตัวปรสิตตัวนั่นแหละ <laughs> นั่นอะไรนั่นแหละ มันคล้ายๆกันนะดูดิ เรียกซะเสียเลยกูตั้งชื่อซะอะไรเนี่ย มาตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดใน add-on นี้นะครับ 3 2 1ปึ๊บ นี่ อันนี้คือปรสิตที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้เอ้ยใน add-on นี้แล้วนะครับผม ซึ่งก็น่าจะเป็นบอสนั่นแหละนะ บอสของปรสิตทุกตัวเลยนะครับ ดูดิ มันน่ากลัวมากเลยนะครับเหมือนเอเลี่ยนเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับ ปรสิตทุกตัว นี่ก็หมดแล้วนะครับสำหรับปรสิตก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับ add-on นี้ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on ปรสิตในเกม Minecraft นะครับเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย